ถ้าใช้ปะแป้งนี่มันติดหมดกำลังใจปะ
ไม่ก็คล้ายๆใช้ไอ้นั่นอะ
คล้ายๆวางระเบิด
วางระเบิดที่เครื่องอะ
เครื่อง
อ่า
แต่อันนี้รู้สึกว่าปั่นไฟแล้วเร็วกว่ามั้ง ได้ไวกว่า
อ๋อ
โอ้ยใครดูโบรูโตะบ้างวะ
ต้องปั่นไฟใช่ไหม
มึ
ผมไม่ได้ดู
ดูอะไรอ่ะ
โบรูโตะ อยากดูอ่ะ
อ๋อ
พี่จะดู
จะถามว่าต้องดูตอนไหนถึงจะสนุก
เอาด่านมาอะ
กูนี่แหละ
เฮ้ยมึงลืมเอาออกอะเฮ้ย
พี่ต้องดูภาค The Last
กูตั้งใจใส่เมื่อกี้ไม่ดีไง
ไม่ดีเพื่อนไม่ดีด่านเนี้ย
เต็มที่
เอ้ากูเอา perk มาผิดชิบหายแล้วเป็นสายปั่นไฟซะแล้ว
เอาอะไรมา อ๋อ
มาที่เดี๋ยวพิกัด อีเจียนเหรอ
ด่านนี้ชอบรีเจนซะด้วยดิ
ปั่นอยู่เครื่องไหนกันนะ
ปั่นอยู่ใกล้บ้านเลยครับ
เครื่องแทงน้ำ นุ้ยอ๋อพี่ท็อปนี่เอง
เฮ้ยโกเฟสบอกว่าทำไมกู
<laughs> ตกใจ
ไม่ได้ยินเสียงเหยียบหญ้าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มั่วมั่วมั่ว
ใช้ HyperX แล้วมันจะมาทรง
กูกลัวว่ะตันเดี๋ยวกูวิ่งไปหา
เอ้ย
พี่ท็อปว่าตัวอะไร
กดเฟซป่ะ
ไม่เห็นจริงๆอะไม่เจอ
ช่วยปั่นช่วยปั่น
แต่ดิ้งดองวะ
ดิ้งดองยืนดูป่ะ มีเครื่องหนึ่งทางซ้ายมือซ้ายมือ
เจอจริงๆนะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เจอห้องแล้วลืมขยับป่ะ
ไมเคิลเหรอ
ระแวงว่ะพี่ท็อป
ไปไล่สอนโทเทมก่อนดีไหมเนี่ย
สามเครื่องแล้วนายสัตว์มึงจะไม่มาไล่พวกกูหน่อยเหรอ
ไม่ใช่หมายมัวแต่ดูอยู่
เดเลด AFK มั้ง
ปั่นอยู่บ้านชั้นสองครับ
ฟังครับ
จะเสร็จแล้วครับไปหาเครื่องเลยครับ
อยู่บ้านเล็ก
99 เลยมึงอ่ะ
อยู่บ้านเล็กจ้า
เดี๋ยวแต้มไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรฆาตกรเหรอ
ไม่กู
ยัง
ฆ่าตัวอะไรวะเหี้ย อู้ตกใจหมดโห
ไม่มึงตกใจปลอม
ตะเออโอ้โหพี่ท็อปเขาวิ่งมาเฮียกูไม่รู้ โอ้มไปไล่ถอนโทเทมดิมึงเอา map มาแล้วอะ
ไม่มีแฮกรูนนะ
เดี๋ยวจัดให้
เครื่องสุดท้ายปั่นบ้านเล็กอยู่
ได้
ปั่น99ไว้ก่อนก็ได้
บ้านเล็กได้4 คน
99ไว้อะเดี๋ยวกูจะไปไล่ถอนโทเทมช่วยโอ๊ต
ติดประตูด้วยเครื่องเนี้ย
โอ้โทเทม แบบนี้อย่างดีอ่ะ มุมอย่างดีอ่ะ
มุมมันดีจริง
เอ้ยอ๋อ
ไอ้ดิ้งดองอะ
เสียงน้ำ
กูดูละ ดิ้งดองที่มันไม่เห็นนั่นน่ะไม่เห็นตัว
อืม
ถ้ายืนนิ่งๆไม่ก็เงียบเลย
มันแล้วมันไม่เห็นมันด้วยไง
กดแมปหน่อยโอ๊ต
เอ้า หนึ่งสองสามปิด
กูถอนให้อยู่ เออโวยไอ้เหี้ยเขาขอบใจมาก
มันเปลืองใช้อะไรเยอะแยะ
มึงให้กูไปนองแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ
แป๊บนึงดิ
เนี่ยเรามันลั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย
99แล้ว
เร็วเร็วเร็วเปิดอีกอันนึงน่าจะเหลืออันนึงน่าจะเหลืออันนึง
ขออีกทีได้ไหม
กูก็เปิดอยู่เนี่ย
มันไม่เห็นหรอวะ
ไม่เห็นแล้วว่ะ
เออกูก็ไม่เห็นแล้ว
ขออีกทีขออีกที ขออีกที
จำได้ว่ามันจะอยู่ช่วงประมาณเนี่ยตรงแถวๆตรงกลางเนี่ยโอ๊ต
เอ้า
ไม่มีแล้วว่ะไอ้เหี้ยไอ้ตันเปิด
โอเค
พี่ถอนแบรนด์หนึ่งแล้วนะ
โอเค
อ๋อ
ครบแล้ว
<laughs> ถ้างั้นครบ
เปิดเลยโอ๊ตแตกเครื่องบ้านเล็กเลย
กูเปิดอยู่ใกล้บ้านใหญ่อะ
แป๊บนึงกูอยากลองอันนี้ว่ะ <laughs>
มันยังไงวะ มันต้องกด E อ่ะพอพับเสร็จอ่ะ
กด F กด F ของกูกด F
อ๋อ
มึงเวลามึงกดแลกเฟสเพื่อนมึงกดปุ่มอะไรอ่ะ
กด F
เออกูก็กด F เหมือนกัน
โอ๊ตฝากดูข้างหลังให้กูด้วย
เอ้ยสไลด์ได้ว่ะเดี๋ยว
แต่ได้ปกติเพื่อน เฮ้ยเชี่ยตกใจพี่ท็อป สัตว์เอ้ยผมยาวๆเปิดแล้ว
เสร็จยังเอาประตูนู้นรออยู่นะ
ไปเล่นตามใหม่
เสียแมปเลย
แล้วถ้ากูวางระเบิดแล้วกูกดกูยกไม้ล่ะ
ได้
เนี่ยระเบิดก็ยังอยู่ไง
จังหวะ คือจังหวะมึงอันเนี้ยแล้วยก
ได้
คนมันมี step ที่แบบแปะปุ๊บแล้วก็พอฆาตกรอ้อมมึงก็กดยกอ่ะ
โอ้ยหย่อยเหรอ
ใช่เหรอ
หย่อยไปอยู่ห้องวีแน่เลยเหี้ย
แต่กูไม่ได้ยินเลยนะกูอยู่ห้องวีบ้านเล็กนะ
ดูดิ
อินซิเดียสเนี่ย
อ๋อ
ยืนเฉยๆแล้วเงียบ
ลองดูดิ
อ๋อมันรอให้ใครมาห้องวีแน่เลย
เออยังไงโอ๊ตลงไปแน่นอน
โอ้ไม่มีเหรอเฮ้ยมีจริงเฮ้ย
อ้าวใช่ไอ้ย้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เออ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยพี่ท็อปพี่ช่วยยากว่ะ
ออกเลยออกเลย
ออกพี่ออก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 ไม่คุ้มพี่
เลย
ดึงให้มันดึงก่อนให้มันดึงก่อนเผื่อมันหลุด
ว่าแล้วไอ้เหี้ย เออเออ กูบอกแล้วเฮ้ยขึ้นขึ้นพี่ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
<laughs> อยากลอง ดึงเร็วเร็วเร็ว เหี้ยเห็นเอ้ยออกไม่
เฮ้ยกัน
เฮ้ยกัน
ได้ชิบ
ประตู
ประตู
หาย ชิบหาย
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ยจริงด้วย
ไอ้เหี้ยเซตพี่เกม
กูว่า
<laughs>
จะรอดอยู่แล้ว
แล้วจริงด้วยไอ้เหี้ยไอ้ตันเนี่ยกู
จะรอดอยู่แล้ว
ไอ้ตันเนี่ยกูคิดดู ไปก่อน
ดีนะกูออก
จะให้มันดึงก่อนแล้วมันเห็นกูได้ไงวะ
นี่ไง มันเห็นคนที่ประตูครับถ้าไร้ทางออกอะพี่
โอ้โห
กูว่าแล้ว
ดีไหมพี่ผม
อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึงนะไดฟุกุขอดึงก่อน
โอ้โห
เฮ้ยปล่อยวางว่ะ ไม่ถูกหวยมั้งเว้ย
อย่าเพิ่งดึงนะไดฟุกุอย่าเพิ่งดึงนะไดฟุกุ
ไอ้เหี้ยแล้วกู
ไม่ทัน
กูจะ
ก็ปั่นอยู่
แล้วพี่
คานออก
ตั้งนานตรงเนี้ย
ต่อเด้อหยุดมา
แม่งไม่คิดจะเดินขึ้นมาเลยหรือไงวะ
ว่าแล้วโอ้ลงไปใช้เอ๋จริงด้วยไอ้ฟาร์ม
กูยังพูดไม่ทันเสร็จเลย <coughs> เนี่ยมันเอาไอโอ๊ตแน่เลย
ไม่น่ารักมึงเลยเฮีย <laughs> ออกไปแรกก็ดีเลย
เออ
อย่าเพิ่งนะ
ออกได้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 
ขออีกสอง
ไม่ได้พี่ไม่ได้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 
สอง หนึ่งเรียบร้อยโดนโมลีเลยไอ้
โมลิโมลิ
หมดนี้เลย
เฮีย
ถ้าอินซีเดียสอย่างงี้กุญแจมองเห็นปะ
ยัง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 กู
อะไรนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไอ้ซีเดีย
เรียบร้อย
ไม่เห็น
กุญแจ
กูได้
ยัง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 
ก็มองไม่เห็น
หลุดเอาหลุดดิ
เฮ้ย เอา
อ่ะย่อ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 อ่ะย่อย่อย่อ
จริงเนี่ยมีอิซิเดียสอ่ะเดี๋ยวมึงดูเลย
เดี๋ยว
นี่ไงเฮียนี่เจ้าเล่ห์น่ะ
นี่
โอ้ไอ้เฮีย
แม่งยักหน้าเลยนะตอนมันเอาไอโอ๊ตลงอ่ะ
กูว่าละ
มัน ยืนทำเหี้ยอะไร
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยจริงด้วยไอ้เหี้ยโอนลงไปอ่ะ
หลอก อะไรเลย
ไม่ตอนแรกอ่ะไอเอิร์ธพูดอ่ะกูก็เชื่อแล้ว
เสี่ยวอะไรยี่
แล้วตันบอกว่า
เดี๋ยวก่อนลองลงไปดูหน่อยดิ
และ